เอาละครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ไม่มาเด้อ เอาละ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกัน เข้าเรื่องกันเลยนะคะ โอเค ซึ่งวันนั้นผมเนี่ยเป็น ไม่ใช่ขี้ไอ้นี้ ตอนแรกก็จัดแถวกัน ตอนที่สองก็เข้าเรียนตามปกติ พอเรียนลูกเสือเสร็จ เข้าแถวเหี้ยอะไรเสร็จก็เดินทางไกลต่อ พอเดินทางไกลเสร็จเนี่ย ไอ้ที่ปวดขาชิบ จำได้ว่าเดินประมาณ 50 กิโล แล้วผมก็จะเล่นฐานแต่ละฐาน เช่น ฐานน้ำ ฐานไอ้พวกนี้ ฐานเจ้าพวก ฐานเสือ ฐานน้ำ แต่ผมเกลียดฐานน้ำมากเลย ผมอยากจะบอกภารโรงที่เป็นคนบ้าว่า Fuck you, I am the fuck you. พอเล่นฐานอะไรเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำกัน ความจริงมันมีจริงเว้ย แบบมีคนทำสบู่ตก แต่ไม่มีใครเกย์ใครหนอ พออาบน้ำเสร็จแล้วก็มาแต่งตัวไปทำอาหารกินกัน ซึ่งพอทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปให้ครูฝึกชิม พอครูฝึกชิมเท่านั้นแหละ ครูฝึกบอกว่า
What? What the fuck?
พอไอ้นี้เสร็จแล้วก็ไปเดินรอบกองไฟนะครับผม ไปเดินรอบกองไฟ ซูลูแซมบาลูอะไรพวกเนี้ย พอทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วนะก็เข้านอนกัน จบแล้วเด้อ ฝากติดตามคนชอบเล่นเกมและตัดต่อด้วย